ยว
แต่ว่า
ติดตามต่อครับ ยังมีอยู่ข้างล่างครับ
ใกล้จะหมด หมดแล้วข้างล่าง
หมดแล้วเหรอโอ้โหเท่านี้แล้ว
ข้างล่างยกขึ้นมาแล้ว
นี่แสดงว่าไม่น่าจะถึงบ่ายโมงแล้วมั้งหมดแล้วครับ
เอาเปลือก ไม่ถึงครับไม่ถึง
ลูกค้าแค่ยืนรอก็หลายคนแล้วครับ
บนอ๋อบนรถอีกเข่งนึง ยังเหลือบนรถอีก
โอ้เหลือแข่ง วันอาทิตย์นะครับก็
ลูกใหญ่ลูกค้าสั่งได้ครับเอาลูกใหญ่
ก็เป็นธรรมดานะ
มาเก็บไว้
สำหรับคนชอบหามๆนี่ก็คือต้องแบบนี้เลย
เขาสั่งไว้
พาไปดู ป๋าตรงนี้มันร้อนไง
นี้ โลละสองร้อยสาม สองร้อยสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกรับบนมือก็ได้
พอดีว่าผมลงคลิปไปผมไม่ค่อยชอบบอกราคา
บ่ได้เด้มันเปล่าทั้งที
ฮะ
ในแต่ละคลิปเพราะเนื่องจากว่าบางครั้งวันที่ผมลงคลิปกับวันที่ลูกค้ามาซื้อราคาไม่ตรงกันเดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ้าทำไมในคลิปราคานั้นแล้วทำไมมาซื้อราคานี้เพราะว่าคือต้องสอบถามหน้าร้านเอานะครับเพราะว่าแต่ละวันราคามันจะไม่เท่ากัน
ไม่ ไป
ลูกไหนเฮียนี่ครับ
ดังนั้นเลยพยายามจะไม่ไม่อยาก
ชอบนิ่มๆก็วางไว้นะ
ลงราคาให้เพื่อนๆได้
แขนไว้แล้วมันก็นิ่ม
ได้บอกกันเดี๋ยวก็จะเอาเป็นแบบแบบอย่างว่าอ๋อดูคลิปวันนี้ราคาเท่านี้แล้วทำไมไปซื้อราคาเปลี่ยนไป
จะเป็นอะไรก็ได้ได้เลย ชอบนิ่มกว่านี้ถ้ากลัวเสียงก็รอหกร้อยหกสิบเจ็ดบาทจ้า
ไอ้คือบางที ไม่ใช่ของวันนั้นโดยตรงทีเดียวอาจจะเป็นอีกวันก็ได้
นี่แล้วว่าลูกนี่
นี่ป่ะ
บรรยากาศในร้านเฮียรักนะครับร้าน คือ
สวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ
นี่พี่หาแน่
สถานที่ค่อนข้างยาวนะครับดังนั้นผมก็จะพยายามทยอยลง
น้องๆชาวยูทูบทุกคนครับผม อยู่กับผมกับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ
ให้ได้ประมาณหนึ่ง
วันนี้มาเกาะติดร้านทุเรียนร้านเฮียรักอาราเบ้ผมเป็นทุเรียนหมอนทองระยองครับผม
ยี่สิบ อันนี้สวยมากเลยครับ
เกรดเอนะผม
เปลือกบางนะชุดนี้เอามาสามสี่ลูกให้เฮียดูนี่สวยมากเลย
สองโลสอง
สองโลสองโอ้กำลังกินได้
แกยังไงเนี่ยติดภูไปเนาะ โลสามสิบสาม
มอสับ
โลสามโลโลครับ แบกกระปุกมาครับ โอ้สวยนี่เป็น
นี่ของเฮียนะ
ปูเลยนะปูแบบปู
ปากนิดนึงอ่ะ
แจ๋วเลยนะ ถูกใจเลยนะครับ
ไม่ต้องเอากระดาษ
อ๋อเฮียเอาเตรียมเอ่อซุปเปอร์แวร์มาเลยครับผม
อันนี้คือ แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงคือ
คอ
จิ้มมาเลย
คอทุเรียน ของแท้
จ้าพี่เดี๋ยวแกะแกะลูกเดียวก่อน
นี่ครับเขาก็จะเอากระปุกเอาอะไรมา
นี่ใบเล็ก
สวยสุดหน้านี้นะครับผมนี้ชอบซื้อคู่ๆเนาะ
เป็นยังไงนะ
เกือบทะลุกล้องเลย ต้องถามเจ้าของเองนะเพราะว่าคนซื้อบอกว่าสุดยอดเลยก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะ
ผมดูเลยเปลือกบางด้วยนะดู
อืม
นะครับ โอ้โห
ลูกเรียนมันเหลือง
ต้องโชว์กล้องเลย ลูกนี้เป็น
ไม่ต้องชิมเลยรู้เลยว่าหวานมันแน่นอน
หวานมัน กระดาษใส่ครับสี่สี่ห้าไป
ติดตามเรื่องราวครับเราคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจแบบเรา
นี่ครับเนี่ย
ไปเที่ยวเป็นกำลังใจให้กับ
ของเฮียอันนี้เพิ่มเนี่ยหยุดยังเป็นเป็นกี่ลูก
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว เป็นสี่ลูกสองพันสี่ร้อยสิบห้าบาทจ้ะ
สี่ลูกครับคิวนี้เฮียจัดไปนะผม
ยี่สิบสองใช่ไหมพี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยกี่ลูกเนี่ย
ของลูกของลูกของลูกอยู่กองนั่นแหละ
คิวนี้
จะเดินไปเก็บไปนะไปนะ
ได้คิวแล้วได้ลูกยังครับอ๋อได้แล้วเข้าร่มก่อนเลยครับลูกค้าเดี๋ยวถึงคิวแล้วค่อยเอากล่องมานะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเฮีย แกะยี่สิบสามนะ
ครับ
อันนี้ยี่สิบสามสามโลหนึ่ง
คิวนี้
นี่ได้จำไปนะ
ตั้งกล่องก็ได้นะครับมันหนักนะกล่อง
<laughs>
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
เป็นห่าง
สองโลแปด
สวยๆลูกใหญ่เลยนะ
เป็นไม่ได้ยี่สิบสาม
เฮีย
สามโลครึ่งนะเฮีย
สองแปดกับสาม
อืม อันนี้ยี่สิบเจ็ดอ้าวไหนยี่สิบสามไหนเมื่อกี้นะครับ เอ้าผมมาเลือกก็ได้พี่เลือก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  ยี่สิบสามไหนวะ เอาไหม เก็บหมดแล้วใช่ไหมพี่
ยี่สิบสองสองโลแปดกับสามโล
เนี่ย
เออ
กับคิวนี้ก็จัดไปสองลูก
มาตะลุนจัดให้เลยนะ
ดูลีลาการปอกของเฮียรักแล้วก็บรรยากาศนะผม สวยมาก
อันนี้เป็นสุกพอดีนะเฮีย ใช่ครับกินเลย
นี่บัตรคิวครับบัตรคิว
มันคิวอยู่นี่ครับผมยี่สิบแปด
เราก็ไปเลือกเนื้อได้เลยครับ
ลูกค้าเยอะก็ต้อง จับบัตรคิวไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวรักกับทรงผมนี้นี่คือเข้ากันจริงๆเลยนะผมว่านะ ไม่ร้อนด้วยนะ
<laughs>
เย็นสบายเลย
เย็นสบายเลย ความหล่อยังเหมือนเดิม
หล่อ หล่อด้วยอ้วนอ้วนเพิ่มขึ้นแต่ความอ้วน
อ้วนขึ้นอีกเขา
เอ้ย
น้ำหนักขึ้น
บอกว่าหม่ำจุกมกมาขายทุเรียน
ใช่
หม่ำจงมกมาขายทุเรียนใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าอยากโซ่เห็นเหรอ คอมเมนต์คอมเมนต์
<laughs> มีคอมเมนต์บอกว่าหม่ำจกมกมาขายทุเรียน
เออ
อ่าครับ เนื้อสวยๆนี่ก็เป็นขับขับหน้าร้านใช่ไหมครับ
มาแล้วเขาเปลี่ยนแปลงแล้ว
นี่ครับเก่งปังพี่ เลย อ่าโอเคไปแล้วครับผม
มาแล้วโอเค
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ขายดิบขายดี หมดทุกวัน วันนี้เห็นลงแค่คลิปเดียวเองหรือมาแค่ทันแค่
มาชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว
อ๋อ
ไปเลย
มาเที่ยงบ่ายโมงก็หมดแล้ว
เดี๋ยวนั้นทำไมเอ๊ะทำไมเอ่อคิวไก่ลงแค่คลิปเดียวเองมัน
คือ เอ่อมาชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วคลิปก็ได้ไม่ไม่ยาวเพราะว่า
นะ
อุปกรณ์ไม่ดี
ครับ นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ย
ถ่ายได้ประมาณสักยี่สิบนาที
ใช่ ร้อนเหมือนกันนะแล้วเครื่องดับไปเลย โกโปรก็ไม่เอามาหรอพี่
โกโปรไปจมน้ำแล้วครับไปจมน้ำที่ภูเก็ต
อ๋อ
ยี่สิบเมตร
อ๋อเกินเกินใช่ไหม
ลงไปเอาไม่ไหวครับ
ปกติมันให้กี่เมตร
มันมันลงไป
บัตรคิวให้ป้าหน่อยเร็ว
บัตรคิวครับผม
อย่าว่าแต่กี่เมตรเลยสิบเมตรยังลงไปเอาไม่ได้
ฝั่งนี้เลยนะครับผมบัตรคิว ยี่สิบเก้านะครับ ฉีกเลยครับฉีกเลย ขอบคุณครับ
จ้า
ล่มพังแล้วเนี่ย
มันมันมันต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าชนทุกวันเลย
ครับผม
มันโบราณมันโบราณเฮียรักอนุรักษ์ของเก่า
ชนทุกวันเลย รถอ่ะ
เอาเอาชนตรงนี้ป่ะครับ
งาน
อ๋อ
ชนชนแล้วแบบไปเลยนะ
ชนแล้วก็ไปเลย
ชนแล้วก็ไป
มันก็เลย ความร้อนก็เลยลงตรงนี้
เออ
นี่ครับ
โลสามนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า แปดเอ้ย
มันให้อัปเดตเป๋าตังค์อะไร
อัปเดตของพี่กดอัปเดตเลยครับ
รอแป๊บนึง
อ๋อ
ร้อนไหมมะปาง
ลูกใหญ่มีอยู่ครับ
ร้อนนะมีน้องด้วยยิ่ง นะ
ได้ได้
เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้มะปางก็เต็มที่เลยนะขนาดมี
ได้เลยลูกค้าจองลูกใหญ่
ชีวิตอยู่
ได้ หิ้วไปเลยแล้วก็ให้พ่อค้าดูเนื้อให้ว่าถูกใจไหม
หลายคนบอกว่าปางกินเยอะหรือเปล่าไม่ใช่นั้นเพราะปางมีน้อง
ค้าก็เลือกเนื้อตามใจชอบเลยครับยี่สิบเก้าสามสิบครับ บรรยากาศดีมากครับ
เออ
อันนี้ครับ มาแล้วเนี่ยครับ มาแล้วเนี่ย ใครเอ่ย กับช่องแบกพุงไปเที่ยวนะครับผมเนี่ย หรือแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นหน้าหม้อนะครับผม วันนี้ยูทูบเบอร์มาเจอกันนะผมเนี่ย ไอดอลผมเลยครับผมผม
แบกพุงไปเที่ยวครับ
ไอดอลผมเลยพี่กุ๊กไก่
ทุเรียนเท่านั้นที่ครองโลกครับ
ใช่ครับ
ผลไม้ที่
อะไรเขาเรียกว่ารา
กินแล้วสามารถฟินได้
ครับราราชาผลไม้ใช่ไหม
เออ ราชาแห่งผลไม้
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูเฮียจรูน
ในเฮียจรุนนี่
ครับผม
ฝ่ายคัดคัดเนื้อ
ไปจรูนพันเนื้อ
เออฝ่ายเฮียจรุนคัดเนื้อ
ครับผม เลือกเลยครับ
ปกติอยู่บ้านก็คัดเนื้อนะ
ยังยังไม่หยิบรถ
เนื้อเนื้อวัวเนื้อควาย
<laughs>
มาย่าง
ลูกไหน ลูกนี้ใช่ไหม
พี่บ่าวฟันหน่อย
ครับผม หยิบไปเลย เอาเนี่ย ลูกป้อมๆด้วย เปลือกบางนะครับ ลูกกลมๆแบบนี้
เอามาแล้วหาม
นั่นน่ะ
ไม่ต้องดูเลยพี่พวกนี้หาม
หาม
หามครับ
เปลือกบางจริงลูกนั้นนะ
เพราะว่าคุณสั่งหามเขาสั่งหามไว้หลายลูก
อ
ด้านหลังน้อ๋งรอ
อ ผมยืนตรงนี้ไม่ได้
เติมน้ำครับ
มันร้อนครับ
รอตรงไหน
ต้องต้องไก่ยังต้องให้น้ำนักมวยก็ต้องให้น้ำเฮียรักก็ต้องให้น้ำเหมือนกันเออ
เดี๋ยวกล้องดับ คน
มายังนะครับลูกเดียวใช่ไหมยี่สิบสาม
นี่เลยของน้องข้างหลังนะครับนี่
สองโลหนึ่งนะครับ
ของน้องคนสวยข้างหลังเลย
พอไหมครับลูก
ฮันแน่ <laughs> โอ้โทษโทษครับ
ไม่พอถามไม่มีพอหรือเปล่าเออ
พอไหม
เอามาคิวด้วยครับข้างหลังครับ
เอาอีกก็ได้ บัตรคิวอยู่นี่นะครับ สามสิบเอ็ดครับผมดึงเลย
เฮียรักอย่ามือสั่นครับ
สั่นทุกคนแล้วครับตอนนี้
บรรยากาศดีนะ
<laughs> มันลูก
เดี๋ยวพ่อค้าเรียกนะครับ
ทุ ทุเรียนสวย
เดี๋ยวพ่อค้าเลย
แม่ค้าสวย ลูกค้าสวยนะครับผม เปลือกบางครับ
โอ้
ขอเลยเนี่ย เป็น
เอาเลย
อันนี้คือต้อง
ตรงเรียกเลยเนี่ย
เป็น เอฟ ซี เลยเนี่ย
ขอที่นะเออโอ้โหไม่มันคือมันสวยมากเลย
สวยมาก ครับ เปลือกมันบางจริงนะพี่นะ
เปลือกบางธรรมดาดูต้องดูคนซื้อด้วยนะเออต้องดูคนซื้อด้วยดูนะได้ทุเรียน
<laughs>
พ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้าเรียกนะครับ
ไปไปเลือกเนื้อฝั่งนู้นได้เลยนะครับ
เข้าลมก่อน เดี๋ยวถึงแล้ว
ไปไปบอกคิวเขาแล้วก็เลือกเนื้อได้เลย
เอาลงมาบนรถฮะ
สองพันสามร้อยอันนี้มันสองพันสี่ร้อยสิบห้า
เบิร์ด
กดกดสองพันสามร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็
โอ้โหดู
เดี๋ยวรับโชว์เนื้อให้ดู
อ้วนมาก
อันนี้บัตรบัตรใช้ได้อยู่ มีเงินอยู่สองพันสามร้อย
ขอด้วยขอด้วย
ได้ได้
ดูครับยั่วๆไปเลย เป็นไง
เดี๋ยวเราต้องโชว์ให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะ
สม สมกับการรอคอยไหมลูกค้า
ต้องลองให้ลูกค้าดูนะ
<laughs> ขนาดลูกเล็กๆนะเนี่ย
หกปูน
ครับ
ถูกใจไหมครับถูกใจไหม
ลูกเล็กกินคนเดียว
ถูกใจครับ กินคนเดียวลูกเล็ก
ต้องลองชิมใช่ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านทุเรียนเฮียรักนะครับ
หมดหน้าก็จะไม่นานแล้วครับ
สองสามสองเก้าลบสองสี่
ระยองนะ
ครับ
ห้า แปดสิบหกบาทค่ะเพิ่มกัน
เคยมาไหมครับ
ฟรี
มาทุกปี
มาทุกปี
อยู่ตรงนี้
อยู่อยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
มาทุกปี
นี่
อยู่เซเว่นใช่ไหมครับ
ลูกค้าประจำ
แล้วตัวนี้
<laughs>
<laughs> อยู่ตรงนี้เซเว่น
ก็เซเว่น
เล่นมุกเล่นมุกอีกแล้ว
เล่นมุกนะเล่นมุกเอ อ
<laughs> อันนี้ขำๆนะครับ
ครับเฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮีย เฮียแกจัดไปสี่ลูกแกตำเตรียมซุปเปอร์แวร์มาด้วยเลย เขาเรียกว่าอีกอันนึงเรียกว่าอะไรนะที่พี่เรียกอับอ๋อ
เรียกอัพอัพอัพ คนโบราณคนโบราณเรียก
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าประจำด้วยนะผม แปลว่ามาทุกปีเลยมาอุดหนุน บัตรคิวอยู่ตรงนี้นะครับทุเรียนครับผมสามสิบสอง
ห้าใช่ไหม
เออ เราก็ไปดูเนื้อฝั่งโน้นครับผม
กี่ลูกป้า อ่าเดี๋ยวเช็คดูให้
ร้านเฮียรักก็รับโครงการรัฐบาลทุกโครงการเลยนะผมสามารถมาอุดหนุนมาสแกนได้นะผม พิกัดก็รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกตลาดธารกร ขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทนะผมสองร้อยสามสิบบาท
สามโลเจ็ดกับสองโลครึ่ง
วันนี้ทุเรียนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เอฟ ซี
อ๋อผู้ช่วยหายแล้วเหรอครับ ผู้ช่วยหายแล้ว
ไปที่รถ
อ่าฮะ
<laughs> ร้อนเกินทนไม่ไหวนะ
แม่เขาไปดูหมา
อ๋อ นะครับใส่อัพนะ
โลละสองร้อยสามสิบ มาน้ำมันจะได้เอา กินน้ำก่อนโอเคไม่ต้องรีบ
ใจเย็นๆครับ
ไม่ที่บอกที่เขารีบ เราไม่เรียกที่เขาเร่ง
เร่งได้อย่ารีบ
กิโลไหมเนี่ย
ชั่งแล้วสองโลครึ่งครับ อันนี้สองโลครึ่งกันได้ สามโลเจ็ด มา แกะไปอาบไปนะ
อย่า
โดนนะพี่
หกโลสอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่ หกนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก รับมาสองพันนะจ๊ะ ห้าร้อย
อันนี้นิ่มๆได้แล้วได้ไหมใกล้แล้วป้าหยิบกล้วยแล้วบางลวกนะ
นะครับก็น้อยนะครับเต็มพอดีเลยนะ
มันต้องเอากล่องสูงๆแบบเฮียเมื่อกี้ใช่
ใช่ต้องกล่องสูงเลย
มันจะได้ไม่ทับกัน ไอ้มันเวลาปิดฝานะครับ
ลูกหนึ่งก็ต้องใช้
กล่องเล็ก
แนะนำขอ
สองกล่องแล้ว
อาบใหญ่
ครับใหญ่ๆ
แนะนำว่าต้องใหญ่ๆเพราะที่ทุเรียนที่นี่ภูใหญ่ทุกทุก
ครับ
เออ
ลูกเอ้ย
ทุกภูเลย
<laughs> ทุกภูนี่ใหญ่หมดเลย คือทรงสูงก็ได้ไม่ใหญ่คือขอทรงสูงก็ได้นะ
ครับ มันจะได้ไม่ทับกัน
เดี๋ยวใส่ถุงเนาะ ต่อไปใส่ถุงเลยเนี่ย
ครับ
หนักนะเพราะว่าหมอนทอง
นี่
ฝั่งโน้นจัดเต็มเลย
แสดงว่ามาไกลนะเนี่ยแก
ดูนี่ ได้ชิ้นเดียวเองนะ ได้สองชิ้น
ว้า
ที่ป้าดูตั้งแต่มะปรางยังไม่ท้องคนแรก
ยั่วๆไปเลยครับ
ตั้งแต่ยังไม่ท้องคนแรกแต่ตอนนี้ท้องคนที่สองแล้ว
ผม คนที่สองนี่คนที่สาม
ตัวที่สาม
คนที่สามอยู่ในท้องเฮียรัก
ยังไม่ชัดเท่าไหร่
<laughs> อ่า
น่าจะผู้หญิง
เฮียรักบอกว่าโควิดเป็นเหตุ
หมาน
โควิดมันกักมัน
หมานแต่ผู้หญิง
ออกจากบ้านนะ
เออเฮียรักไม่ได้ขายทุเรียนไม่ได้ออกจากบ้านนะ
วันนั้นเปิดดูวันแรกที่ว่าพ่อเขาเสียพอดี
อืม
แล้วก็หยุดขายใช่ไหม
หยุดเลย
หยุดครับหยุดไปจัดงาน ทำภารกิจ
หยุดไปบวช
หนึ่งอาทิตย์
ช่วงนั้นทุเรียนระยองกำลังเร่งเลยช่วงนั้นน่ะ
กำลังมาเลยใช่ไหม
กำลังมาหนึ่งอาทิตย์เลยใช่ไหม
กำลังใกล้จะหมดไงกำลังเร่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 ง
อ๋อ
ฮะ บ่ายโมง หืม บ่
เป็นกำลังใจอยู่ด้านหลังนะลองวิธีการปอกเฮียรักนะ เอากลับไปปอกเองที่บ้านได้นะ <laughs>
ถ้าใครอยากปอกเป็นใช่ไหมครับ
เรียบร้อยจ้า
ต้องดูในคลิปเลย
ขนาดขนาดรถฝึกหัดปอกยังยังปอกไม่ได้เลยอยู่เป็นปี ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวยี่
แต่แต่ต้องมีอุปกรณ์ safety ให้ครบนะครับ
ยี่สิบเจ็ดทำไทยครับกี่ลูกพี่
สามลูกครับ
นี่ไงหาเนื้อพี่หน่อยเนี่ยเนี่ย บัตรคิวได้แล้วแต่ยังไม่ได้หาเนื้อ
ได้แล้ว ต่อต่อ
หาแล้วครับเนี่ย คิวอะไรเนี่ย
นี่ครับผมหมดไปกับคิวนี้ครับเมื่อกี้แล้ว
เอาไปก่อนยี่สิบแปดได้ก่อน
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับ